สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RCE Studio นะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ 2 ของการเปิดหน้านะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านะครับ ถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ EP ที่ 1 นั่นเองครับ เป็น EP แรกนะครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> ไม่มีอะไรมากครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ทำการบ้านนะครับ นี่เรื่องราชาธิราชนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ม.1 นะครับ ก็แบบอยู่ดีก็เอากล้องมาถ่ายนะครับ ว่าผมแบบไปดูคนอื่นว่า เมื่อไหร่เราจะเป็นผู้ใหญ่สักทีนะครับ ผู้ใหญ่ที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ว่า สร้างรายได้มีเงินนะครับ อยู่ในบัญชีอย่างเงี้ยครับ ในหัวผมก็จะคิดอยู่อย่างนี้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ารายได้ของผมเนี่ยจะได้จากอะไรบ้าง ผมก็มี TikTok นะครับ ซึ่งผู้ติดตามก็เกิน 1,000 แต่ผมไม่รู้ว่ามันหาได้ยังไง ตอนนี้ก็เป็นนายหน้าอยู่นะครับ ปัจจุบันก็เป็นนายหน้า TikTok เป็นนายหน้าอยู่นะครับ แต่ YouTube นะครับ ผมผู้ติดตาม 9 คนนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ติดตามที่น้อยนะครับสำหรับการทำมาเป็นเดือนนะ คลิปแรกที่ผมทำก็คือตาป่วยนะครับ ตาป่วยนะ ตาป่วยนี่แหละครับ ซึ่งทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะ เพราะว่าตาตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนั้นผมก็จะ <coughs> เล่าให้ฟังนะว่าตาผมเป็นอะไร ตาผมมีอาการแบบเหนื่อยแล้วก็ช็อกนะ เกือบช็อกนะครับ แล้วก็ไปโรงพยาบาลทันนะ เห็นแม่เล่าให้ฟังว่า ตาเนี่ยได้ในหัวเขาอะครับ ความคิดของเขาก็คือเขาอยู่ทุ่งนานะครับ เพราะว่าฝากให้คนอื่นดูแลนาให้ แล้วบอกว่าโทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหนอย่างนี้ มันโทรศัพท์ของตาก็อยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามานะครับ ตาก็เลยคิดอย่างนั้น แล้วก็จำไม่ได้แล้วครับ ก็นอนห้อง ICU นะครับ <coughs> ค่ารักษาแพงมาก เป็นหมื่นเลยครับ คืนละหมื่น 20,000 เอ้ย เป็นหมื่นอะแต่ผมไม่รู้ว่ากี่หมื่นนะ แต่ว่าเป็นหลักหมื่นนะครับ ก็เลยตอนนั้นแม่ผมก็จ่ายไม่ไหว เพราะว่ามันแพงเกินก็ให้มาอยู่ห้องปกตินะ ประมาณ 1 คืนก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ ทุกคนก็ต่างเป็นห่วงตามากเลยนะครับ ว่าตาเขาทำดีนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นก็ บ้านผมนะ ก็จะเป็นบ้านที่ต้อนรับนะครับ ต้อนรับง่ายนะ อย่างเงี้ย <coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านผมอย่างเดียวเลย หรือเป็นบ้านผมนะครับ หนึ่งเป็นญาติเดียวเลย เป็นคนครอบครัวผมคนเดียวเลยที่ต้อนรับทุกคน สมมุติว่าคนเขามาเยี่ยมก็คือมาโคราชเนี่ยครับ ก็คือไม่มีบ้าน ไม่ค่อยมีบ้านไหนต้อนรับนะครับ ให้พักค้างคืนมีแต่บ้านผมนะครับ ที่มาให้คนนอนค้างคืนญาติอย่างเงี้ยครับ พวกญาติเงี้ยก็ดีครับ เป็นการ ถ้าเขาไม่มีที่อยู่จริงๆค่าโรงแรมไม่เสียค่าโรงแรมก็มานอนบ้านผมได้อย่างเงี้ยก็บอกเขานะครับ ประมาณนี้อันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจก็ขออภัยเนี่ยก็คือประมาณว่า ญาตินะครับเป็นแบบครอบครัว เขาไม่ค่อย ให้คนอื่นนอนเท่าไหร่แบบพวกญาติอย่างเงี้ย มานอนค้างคืน ก็คืออย่างเช่นมาอยู่โคราชแต่บ้านเขาอยู่อุบลนะสมมตินะ บ้านเขาอยู่อุบลแล้วเขามาอยู่โคราช ค่าโรงแรมก็แพงเกินไปแบบยายผมมันจะเป็นคนชอบ ต้อนรับ ก็คือจะให้มาอยู่นอนบ้านอย่างเงี้ยครับ ตอนเนี้ยยายก็จะมาแล้วนะครับยายของผมก็จะมาแล้วตาผมก็หายดีแล้วนะครับเรื่องของตานะครับโอ้นานแล้ว เป็นประมาณ2 เดือนแล้วนะ ยายก็จะมาแล้วพอดีว่าญาติผมมาบ้านผมก็ต้อนรับนะให้นอน2 วันมีแต่บ้านญาติบ้านครอบครัวผมแหละที่ต้อนรับญาติ นะ นอกเหนือก็ไม่มีนะขอโทษ ถ้าผมพูดผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับ หลายอย่างหลายอย่าง ตอนนี้ <coughs> ผมก็สอบแล้วนะอันนี้ก็เคลียร์งานนะครับที่ค้างนะ ส่วนใหญ่งานผมก็จะไม่ได้ค่อยค้างหรอกครับผมไปศรีสะเกษครับผม ที่ผมทำคลิปก็ไปศรีสะเกษ7 วันนะครับเอาตัวรอดนะ ก็มีอะไรหายบ้างนะครับ ก็กระเป๋าที่ผมใช้ไปก็เป็นกระเป๋าสีดำถุงใหญ่ๆนะ ซึ่งผมก็เพิ่งนึกได้ว่า มันหนักนะทำไมเราไม่เอา กระเป๋าลากมาเอา ทำไมไม่เอากระเป๋าลากมาสะพาย เข็น อย่างเงี้ยเนาะแต่ของผมก็มีนะเนี่ยด้านบนนะ นี่ด้านบนก็มีครับ นะประมาณนี้นั่นเองครับก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากครับวันที่2ถ่ายคลิปเล่นๆคุยกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีผู้ติดตามเลยนะครับ น้อยมากที่มีผู้ติดตามนะ9 คนแต่ส่วนใหญ่คลิปดูดิผมคลิปผมฟีดเยอะมาก <coughs> คลิปผมฟีดเยอะมากแต่ผู้ติดตามผม9 คนนะ เดี๋ยวจบประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามถ้าใครมาเจอคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะแล้วก็เคาะ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ